965 โดยกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และอมรบรรจง
ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพนะคะคุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงอยู่กับท่านผู้ฟังค่ะแล้วก็ช่วงนี้จะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยกันกับนายแพทย์รัฐพลเตรียมวิชานนท์ประธานกลุ่มภารกิจงานสาขาเขตและการมีส่วนร่วมสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะคะแล้วก็ชื่อนี้ท่านผู้ฟังก็คงจะคุ้นบ้างแล้วเราเองมีหลากหลายประเด็นที่จะคุยกันค่ะคุณหมอรัฐพลคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรครับ สวัสดีครับคุณกนกวรรณและคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีอาจารย์รัฐพลค่ะ
ครับผม
จริงๆตำแหน่งประธานกลุ่มภารกิจงานสาขาเขตนี่อาจารย์ขยายความตำแหน่งนี้หน่อยได้ไหมคะว่าทำอะไรบ้างอะค่ะ
ครับในสำนักงานของเรานะครับ เราแบ่งภารกิจออกเป็น5ด้านนะครับ ด้านที่1ก็เป็นเรื่องงานเกี่ยวกับแผนและนโยบาย ด้านที่2ก็เป็นเรื่องของงานกองทุนนะครับ ด้านที่3ก็เป็นระบบการจัดการระบบบริการ ด้านที่4เป็นงานสนับสนุน ด้านที่5จะเป็นงานการภารกิจทางด้านสาขาเขตและการมีส่วนร่วมครับ ซึ่งผมเป็นคนดูแล งานที่สำคัญก็คืองาน ส่วนที่เป็น call center นะครับ 1330 นะครับ
ค่ะ
งานภารกิจของงานสนับสนุนการมีส่วนร่วมภาคประชาชน
ค่ะ
แล้วก็งานเขตอีก 13 เขตครับ ครับ
13 เขตก็คืออยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด
ก็จะดูเรื่องการมีส่วนร่วมภาคประชาชนโดยตรงเลยละครับ
ค่ะ
ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยดูเหมือนว่าก็ แน่นอนนะคะปัจจุบันก็มีโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนานาเข้ามาเกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารในมุมของการทำงานของอาจารย์มีผลกระทบหรือว่าได้รับแรงสนับสนุนจากสื่อโซเชียลที่เพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปในเรื่องของในรายละเอียดเรื่องการมีส่วนร่วมนะครับ ผมขออนุญาต
ค่ะ
ทำความเข้าใจนิดนึงกับกระแสที่เกิดขึ้นนะครับ ในทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสื่อหลักนะครับ ตอนช่วงนี้ก็จะเบาบางลงนิดหน่อยเรื่องปัญหาความขัดแย้งนะครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตเรียนสั้นๆว่าตอนนี้สถานการณ์การทำงานเนี่ยดีขึ้นมากครับ เราได้รับความร่วมมือนะครับ ในระดับพื้นที่นี้ยังดี บริการที่เกิดขึ้นกับประชาชนก็ดีครับ ไม่มีการสะดุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการ คุ้มครองสิทธิ์ต่างๆนะครับ แต่ยังมีประเด็นนิดหน่อยในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียที่มีการให้ร้ายกันนิดนึงนะครับ ก็ขออนุญาตว่า
ค่ะ
กลุ่มคนที่ยังไม่เข้าใจระบบงานนะครับ ของสปสช.ก็ขอความกรุณาเรื่องการใช้ถ้อยคำนะครับ เรื่องการตรวจสอบของสปสช.จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้เราถูกตรวจสอบเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีนี้กลับมาว่าถึงเรื่องการมีส่วนร่วมทั้งทางด้านโซเชียลมีเดียเองก็ดีหรือการมีส่วนร่วมที่เป็น ภาคประชาชนโดยตัวเป็นๆเองก็ดีนะครับ มีภารกิจเยอะมากเลยครับที่สปสช.มีบทบาทเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ถ้าลองนึกดูนะครับผมขออนุญาตย้อนหลังไปไกลหน่อยนะครับสัก10 กว่าปีก่อนนะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเข้ามาในระบบสุขภาพกันสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าก่อนหน้านี้ จะหาโอกาสที่ภาคประชาชนนะครับเข้ามานั่งเป็นกรรมการใน คณะกรรมการของภาครัฐเนี่ยน้อยมากเหลือเกิน นะครับแต่ตอนนี้ เป็นยุคที่สำนักงานหลักประกันมีนโยบาย มีแผนนะครับในการที่จะทำให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมขับเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ
ค่ะ
ความเป็นเจ้าของของระบบโดยภาคประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการมีส่วนร่วมเนี่ยจึงเป็นหัวใจหลักอันหนึ่งของการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็เน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนด้วยนะคะ
แล้วในส่วนของภาคประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมกับสปสชเนี่ยค่ะอาจารย์จะทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับทีนี้รูปธรรมที่เราพูดถึงว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ขออนุญาตเรียนแล้วครับมีส่วนร่วมตั้งแต่นโยบายครับ
ค่ะ
ที่ผมเรียนไปแล้วครับว่าโอกาสน้อยเหลือเกินที่จะมีองค์กรไหนที่จะมีประชาชนเข้ามานั่งเป็นกรรมการ เป็นบอร์ดเป็น คณะทำงานร่วมนะครับสปสช.มี ภารกิจเรื่องนี้โดยตรงโดยเขียนไว้ในพรบนะครับว่า ในระดับนโยบายเนี่ยจะมีภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม เข้าเป็น กรรมการหลักอย่างเช่นคุณนิมิต ถินอุดมนะครับเช่นคุณสารีอ่องสมหวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนภาคประชาชนเข้ามานั่งเป็นกรรมการเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนผู้ใช้บริการโดยตรงนะครับอันนี้เป็นในลักษณะการมีส่วนร่วมในเชิงหลักการแล้วก็เชิง นโยบายโดยภาพใหญ่นะครับ ในส่วนของเขตนะครับ13เขตที่เรามีอยู่พื้นที่ทั่วประเทศเนี่ย ตัวแทนภาคประชาชนเนี่ย เรียนว่าในพรบเขียนไว้เลยนะครับจะมีตัวแทนภาคประชาชนชุด9ด้าน
ค่ะ
เราก็จะคัดเลือกประชาชน9ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กและสตรีเรื่อง หลายเรื่องนะครับ เขาจะเข้ามานั่งเป็นกรรมการที่เราเรียกว่าอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพระดับเขตหรืออปสขนี่นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีตัวแทนนะครับยังเป็นตัวแทนในคณะกรรมการคุ้มครองเรื่องมาตรฐานและบริการนะครับเรียกว่าในคณะกรรมการที่เป็นหลักเนี่ยจะมีคณะทำงานที่เป็นผู้กำหนดนโยบายผู้ควบคุมมาตรฐานเนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ
เข้ามาเต็มที่เลย
อืม
นอกจากนั้นนะครับนอกจากในเชิงนโยบายและในเชิงระดับปฏิบัติการ
ค่ะ
เรามีส่วนร่วมของภาคประชาชนเยอะหลายส่วนนะครับอย่างเช่น เวลาผู้รับบริการได้รับความเสียหายนะครับหรือมีเรื่องร้องเรียนว่าได้รับความไม่สะดวกในการรับบริการนะครับไปโรงพยาบาลแล้วถูกเรียกเก็บสตางค์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรามีหน่วยที่เราเรียกว่าหน่วยรับเรื่องร้องเรียนที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียน
ค่ะ
ตามมาตรา 50 วงเล็บ 5 ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่นะครับเรียนว่าตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสัก80 กว่าแห่งทั่วประเทศ หน่วยงานที่ทำอะไรอันนี้เป็นหน่วยที่ใกล้ชิดชาวบ้านที่สุดเลยครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเป็นจุดที่ประชาชน
ใช่ค่ะ
เขามีความประสงค์นะครับที่อยากจะเป็นอาสา เข้ามา ช่วยดูแลเรื่องสิทธิให้กับประชาชนด้วยกันเองนะครับ เช่นเวลาเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือได้รับความไม่สะดวกในการรับบริการจากโรงพยาบาลหรือ ในระบบนะครับ
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าที่จะไปร้องกับ โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
กับหน่วยงานนั้นๆโดยตรงใช่ค่ะ
จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเข้าไปแล้วคุณหมอจะดูแลเราไหม
ค่ะ
จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับเราก็ ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเรียกว่าศูนย์ รับเรื่องร้องเรียนที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องคือเป็นคนกลางนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เป็นประชาชนด้วยกันนี่แหละและเป็นคนกลาง
อืม
ตามมาตรา 50 วงเล็บ 5 พอเป็นคนกลางปุ๊บเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่ช่วยดูแล บางเรื่องครับเรียนว่าเป็นแค่ความเข้าใจผิด
ค่ะ
บางเรื่องอธิบายเข้าใจกันดีแล้วก็ เราก็สามารถทำความเข้าใจกันตกลงกันได้นะครับ
ค่ะแสดงว่า
แต่บางเรื่องที่เป็นความเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
จะต้องได้รับความคุ้มครองชดเชยเราก็มีคณะกรรมการ ที่เรียกว่า มาตรา 40 มาตรา 41 นะครับอันนี้ก็มาช่วยเหลือโดยใช้กลไกของภาคประชาชนเข้ามาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งนามธรรมและรูปธรรมที่ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะครับ
อาจารย์หมอคะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าอย่างถ้าประชาชนมีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์หรือการใช้บริการในสถานพยาบาลเนี่ยนะคะเวลาโทรไป
พยาบาล
ครับ
ที่หน่วยรับเรื่องร้องเรียนเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะเหมือนสองขั้นตอนไหมคะกรณีแรกก็คือเจ้าหน้าที่เองก็ต้องให้ข้อมูลว่าสิ่งที่เขามีความขัดข้องใจเนี่ยมันอยู่ในหลักเกณฑ์หรือเปล่าหรือว่ามันอยู่นอกหลักเกณฑ์เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเยียวยาช่วยเหลือเพิ่มเติมแสดงว่าก็ต้องมีการทำความเข้าใจกันระดับหนึ่งก่อน
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ค่ะ
ครับกับในส่วนของผู้ให้บริการเองก็ดีนะฮะ
ค่ะ
ในตอนนี้เราถือว่าพัฒนาการเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้น อย่างดีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย น้อยมากเลยครับที่จะมีจุดรับเรื่องปัญหาภายในโรงพยาบาลตอนนี้เกือบทุกโรงพยาบาลนะครับจะมีจุดที่เรียกว่าศูนย์ประสานงาน คุ้มครองสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ในโรงพยาบาลเองนะครับศูนย์ประสานงานในโรงพยาบาลเนี่ยทำหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่สร้างความเข้าใจนะครับอย่างเช่นเขารอนาน
ค่ะ
หรือยาเนี่ยเอ๊ะมันไม่ใช่ตัวเดิมที่เขาเคยได้รับ เขาก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร นะครับจะไปหาคุณหมอก็เอ๊ะคุณหมอก็ออกเวรไปแล้วนะครับหรือไปห้องยาก็คนไข้เยอะเหลือเกิน เข้าไปที่ศูนย์ประสานงานเนี่ยจะทำหน้าที่ประสานความเข้าใจเบื้องต้นให้ก่อนอันนี้เป็นเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคผู้รับบริการ เรียกว่ากระบวนการ มาตรฐานโรงพยาบาลนี่จำเป็นจะต้องมีศูนย์นี้เกิดขึ้นในทุกโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันมีศูนย์นี้เปิดมาให้ค่ะ
ก็ถือว่า เป็นผู้ให้บริการเองก็ยินดีนะครับที่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์หมอคะปัจจุบันศูนย์บริการอันนี้เปิดให้บริการมานานแค่ไหนแล้วคะ
เริ่มตั้งแต่เรามีพรบครับเราก็พัฒนาควบคู่กันมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน
ค่ะ
HA นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีความชัดเจนว่า ศูนย์จะ มีศูนย์นี้เกิดขึ้นนะครับเราตอนแรกเราก็มีเฉพาะโรงพยาบาลขนาดใหญ่ครับแต่ตอนนี้เราพยายามกระจายลงไปถึงโรงพยาบาลอำเภอ
ค่ะ
ด้วยการสนับสนุนจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะให้มีศูนย์ประจำทุกโรงพยาบาลตอนนี้เรียกว่าเกือบทุกโรงพยาบาลแล้วครับจะมีศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพนะครับในโรงพยาบาลมีโดยทั่วไปแล้วครับ
ค่ะ และ ค่ะ และเรื่องร้องเรียนที่ได้รับการร้องเรียนเข้ามามากที่สุดจะเป็นประเด็นด้านไหนคะ
เรียนครับว่าเรื่องร้องเรียนนะครับ ถ้าผ่านกลไกภาคประชาชนผ่านโรงพยาบาลและผ่าน1330สายด่วนของเรานะครับตอนนี้เรื่องร้องเรียนที่มากที่สุดก็คือไม่ได้รับความสะดวก
ค่ะ อืม
ตัวอย่างเช่นไปละนะครับมีเรื่องของ
ค่ะ
การ รอนานนะครับเรื่องของบริการที่ไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจพูดไม่เพราะ
ค่ะ อืม
นะครับหรือเรื่องการถูกเก็บสตังค์
ค่ะ
บางทีก็แบบประเภท
นะครับด้วยความเข้าใจถูก
ขอใบส่งตัวยากเงี้ยค่ะ
บ้างไม่ถูกบ้างนะครับ
ค่ะ
บางสิทธิ์ไม่อยู่ในสิทธิ์ที่ครอบคลุมก็ถูกเก็บสตางค์แล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
เคลียร์ทำความเข้าใจนะครับ
ค่ะ
ส่วนน้อยเลยก็เป็นเรื่องของการบริการที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ก็สิทธิ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องส่วนใหญ่ๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่เราได้รับเรื่องมาส่วนใหญ่เป็นเรื่องการสอบถามนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าเอ๊ะอันนี้ได้ไหมอันนั้นได้ไหมนะครับจะเป็นเรื่องพวกนี้ครับ
อย่างเสริมสวยมีบุตรยากแบบนี้ค่ะคุณกนกวรรณ
ครับ
อืม
ใช่ครับลักษณะแบบว่า
ในส่วนของ
เอ๊ะสิทธิ์นี้ทำไมไม่ได้ตัวอย่างง่ายๆนะครับที่เราไปโรงพยาบาลและ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เดินเข้าไปในโรงพยาบาลต้องการฉีดวัคซีน ขอใช้สิทธิ์บัตรทอง
ค่ะ
ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเอ๊ะทำไมถูกเรียกเก็บสตังค์
อืม
นะครับก็ขออนุญาตเรียนว่าสิทธิ์บางอย่างนะครับ วัคซีนมาตรฐานวัคซีนแห่งชาติเนี่ยไม่ได้ครอบคลุมในเรื่องผู้ใหญ่ จะครอบคลุมเฉพาะกรณีของเด็ก ลักษณะแบบนี้ถ้าไปสอบถามที่ศูนย์นะครับ ถ้าเราไปสอบถามที่ศูนย์เราก็จะได้รับความชัดเจนว่าอ๋อสิทธินี้ครอบคลุมเฉพาะเด็ก นะครับก็สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกัน
ค่ะ อาจารย์หมอคะเรื่องของการครอบคลุมสิทธิในการรักษาเนี่ยจะมีการขยายไปเรื่อยๆไหมคะหรือว่าเราก็จะอยู่ในสิทธิ์ที่มีการกำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
นะครับ ครับโดยปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
ในกฎหมายสปสช.เขียนไว้ว่า เราจะต้องมีเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับทั้งในระดับเขตพื้นที่
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้จัด ใกล้ครบ 13 เขตแล้วนะครับ
ค่ะ
รวมถึงไปจัดในระดับจังหวัดระดับอำเภอ แล้วก็จะจัดการรับฟังความคิดเห็นอีกครั้งใหญ่วันที่ 21 เมษายนนี้นะครับ
ค่ะ
เรียกว่ากฎหมายออกแบบให้เรารับฟังความคิดเห็นจากประชาชนจากผู้รับบริการกฎหมายบอกว่าต้องไปฟังนะว่าเขาต้องการอะไร
อืม
เมื่อต้องการอะไรแล้วก็เราก็มาออกแบบ ตัวอย่างเช่นนะครับ
อืม
เรายังไม่ครอบคลุมเรื่องของการเรื่องฟอกไต
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเมื่อสัก 6-7 ปีก่อนนะครับเกือบ10 ปีก่อนเรายังไม่มีครอบคลุมเรื่องนี้เราก็ไปรับฟังความคิดเห็นได้รับความเดือดร้อนจาก คนไข้โรคไตเราก็รับฟังมาแล้วก็ทำการปรับปรุงพัฒนานะครับหรือเรื่องอย่างการเก็บเงิน30
อืมค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะ
ผู้รับบริการบางท่านก็ฐานะยากจนค่าเดินทางก็ไม่มีลำบากมากจะขอยกเลิกการเก็บ30 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เอามาปรับปรุงพัฒนาเรื่องการ
ค่ะ
ไม่เก็บ30 บาทเรื่องการให้ ครอบคลุมเรื่อง การรักษาโรคยากๆบางโรคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าการพัฒนานี้เกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนรวมถึงผู้ให้บริการด้วยนะครับ
แล้วอันนี้แสดงว่ารวมไปถึงการที่ประชาชนไปร้องเรียนหรือให้ข้อมูลกับหน่วยรับร้องเรียนอันนี้ก็จะเป็นการให้ข้อมูลกับสปสช.โดยตรงเลยหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
จนมาสู่การพัฒนา ใช่ครับใช่ครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งซึ่งในพื้นที่กทมผมเคยเป็นผู้ในการของ
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานเขตกทมครับ
ค่ะ
เรามีปัญหาว่าหน่วยบริการขนาดเล็กเช่นคลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ยไม่ค่อยส่งตัวคนไข้ไปโรงพยาบาลใหญ่
ค่ะ
สาเหตุที่เขาไม่ส่งเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการส่งตัวไปโรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลจะถูกเรียกเก็บสตางค์มาที่ต้นสังกัดก็คือคลินิกนะครับบางทีค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับไปผ่าตัดเล็กชิ้นอย่างหนึ่งนะฮะ ถูกเรียกเก็บ 2-3 หมื่นบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอถูกเรียกเก็บมาคลินิกซึ่งเขารับความเสี่ยงเรื่องการเงินไม่ไหวก็ไม่อยากส่งไปหรือค่ายาบางอย่างมันแพงเหลือเกินนะครับ พอเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนเราก็มาแบบระบบ ต้องมีการเรียกว่าการ รับภาระความเสี่ยงร่วมกันโดยระดมเงินจาก ทุกคลินิกมารวมกันเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงไม่ให้เขามีความเสี่ยงมากเกินไปเราบอกว่า
ค่ะ
โรงพยาบาลเรียกเก็บเงินมาตามยอดเท่าไหร่เราให้คลินิกจ่ายแค่ 1,600 บาทที่เหลือมีกองทุนกองกลางเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกัน อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นการเอาข้อมูลซึ่งเป็นข้อร้องเรียน นะครับก็เรียนว่าข้อร้องเรียนไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับ
อาค่ะ
ข้อร้องเรียนก็ยังมีข้อดี ก็ทำให้เราพัฒนาระบบที่จะทำให้ระบบเดินหน้าต่อไปได้ครับ
อยาก
ครับ
ให้อาจารย์หมอรัฐพลพูดถึงหยูกยาที่สปสช.ขยายเหมือนกับว่าขยายสิทธิ์ให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV อะค่ะมีกระบวนการที่ดูแลในส่วนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับในกระบวนการใช้ยานะครับเรามีความเชื่อมั่นนะครับในคณะกรรมการยาหลักแห่งชาตินะครับซึ่งคณะกรรมการยาหลักเนี่ยจะมีผู้ทรงคุณวุฒิมีผู้เชี่ยวชาญจากทั่วประเทศนะครับมาตกลงมาหารือกันเอาข้อมูลทางวิชาการมาดูกันว่า ยาตัวไหนมีความคุ้มค่ามีความคุ้มที่จะเอามาใช้เป็นยาของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นสำนักงานหลักประกันจะยึดยาบัญชียาหลักแห่งชาติเป็นหลักนะครับ ยากรณีของ HIV เมื่อมียาใหม่ๆเกิดขึ้นครับคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญทางด้าน HIV ก็จะเอาไปเสนอผ่านกรรมการยาหลัก พอผ่านกรรมการยาหลักเสร็จนะครับสำนักงานก็จะประกาศตาม เพราะฉะนั้นยาที่ คนไข้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรงหรือไม่ก็ตามนะครับอย่างยาเอสนะครับยาไต ยามะเร็งนะครับ ถ้าผ่านการพิจารณาจากสำนัก คณะกรรมการยาหลักแห่งชาติเนี่ยเราถือว่าเป็นยาที่อยู่ในสิทธิประโยชน์นะครับถือว่าเป็นการครอบคลุม ก็สร้างความมั่นใจเลยครับว่ายาที่ใช้เนี่ยมีมาตรฐานแน่นอนครับ
ค่ะแน่นอนเนาะก็ดูกัน
ค่ะ
นอกเหนือจากโรค HIV การดูแลผู้ป่วยโรคไตปลูกถ่ายไตเนี่ยสปสช.ก็มีโครงการที่จะดูแลท่านผู้ฟังในส่วนนี้เพิ่มเติมด้วยในเรื่องอื่นๆค่ะอาจารย์อย่างเช่น
ใช่ครับ
การทำงานร่วมกันระหว่างภาคประชาชนกับทางสปสช.หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจารย์อยากจะให้เกิดความร่วมมือด้านไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับตอนนี้เรามี เครือข่ายทั่วประเทศนะครับเรามีแกนนำเรามีอาสาสมัครนะครับไม่ว่าจะเป็น เด็กเล็กนะครับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเป็นเครือข่ายที่มีส่วนร่วมนะครับมีเยาวชนหนุ่มสาวนะครับแล้วเราก็พยายามทำให้เกิดความเข้มแข็งในทุกภาคส่วนซึ่งน่ายินดีครับความเข้มแข็งของภาคประชาชนในสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 26 นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะถึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจัดงาน ร่วมกับไทย PBS นะครับที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS เรียกว่าเป็นงาน Active Citizen นะครับ
ค่ะ
ชื่อไทยก็คือรวมพลังพลเมืองขับเคลื่อนสุขภาพ
อืม ค่ะ
เป็นการระดมภาคประชาชนนะครับคนที่มีใจรักระบบหลักประกันคนที่มีใจรัก สุขภาพมารวมตัวกันนะครับมาเสวนามาพูดคุยกันที่จะทำให้พลังพลเมืองนะครับที่จะดูแลตนเองดูแลสุขภาพตัวเองโดยมี หน่วยงานนะครับอย่างสปสช.อย่างกระทรวงสาธารณสุขทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับเรามีความวาดฝันร่วมกันนะครับว่าพลังของประชาชนพลังของพลเมืองจะดูแลตัวเองจะมีความเข้มแข็งแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นหัวใจหลักของพรบหลักประกันเลยนะครับในการที่จะทำให้ภาคประชาชน นะครับมีความเข้มแข็งดูแลสุขภาพตนเองดูแลสุขภาพคนในครอบครัวดูแลคนในชุมชนร่วมกันสร้างสังคมที่มีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ในงานวันพรุ่งนี้เลยนะครับเริ่มงานตั้งแต่
ค่ะ
9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับถ้าท่านที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับหรือใกล้เคียงอยากจะไปร่วมงานก็ยินดีครับที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS นะครับจอดรถที่สโมสรตำรวจนะครับแล้วไปร่วมงานกันได้ในงานก็มีการเสวนากันมีผู้เชี่ยวชาญ มี วิทยากรหลายท่านนะครับแล้วก็มีงานภาคประชาชน งาน ขายสินค้าที่มาจากชุมชนกันน่าสนใจทีเดียวครับ
เกษตรอินทรีย์ข้าวไรเบอรี่ข้าวกล้องนี่ค่ะคุณกนกวรรณ
ค่ะ
มีมาจำหน่าย
มีครับเป็นงานที่เรียกว่าประชาชนก็เอาของดีมาอวดกัน
ในงานนี้
ค่ะ
นะครับครับ
โอ้น่าสนใจดิฉัน
ก็งานจัด2วันครับ26กับ27ครับ2วัน
ค่ะ
พฤหัสและวันศุกร์ครับจัดงานกลางแจ้งครับได้บรรยากาศอย่างดีครับก็ขอภาวนาว่าฝนจะไม่ตกนะครับ
ค่ะ
<laughs> ในวันพรุ่งนี้นะครับ
นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงท้ายนี้ต้องให้อาจารย์รัฐพลนะคะได้เชิญชวนคุณผู้ฟังด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มของผู้ใช้หลักประกันของสปสช.เนี่ยนะคะสำหรับการมีส่วนร่วมการแจ้งข้อมูลไปยังหน่วยรับเรื่องร้องเรียนนะคะว่า สามารถที่จะช่วยเหลือให้สปสช.เนี่ยทำงานได้อย่างเข้าอกเข้าใจประชาชนยังไงบ้างนะคะเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมมีช่องทางที่จะมีส่วนร่วมของภาคประชาชนหลายช่องทางนะครับช่องทางที่1ก็คือท่านที่ไม่สะดวกนะครับ1330นะครับแล้วกดโทรออกนะครับก็เป็นช่องทางที่สะดวกเบอร์โทรศัพท์1330นะครับช่องทางที่ท่านมีสมาร์ทโฟนนะครับเข้าไปในแอปพลิเคชันของสิทธิ์30
ค่ะ ค่ะ
บาทท่านก็จะมีช่องทางที่จะมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการร้องเรียนหรือเสนอข้อคิดเห็นที่ดีๆกับสปสช.นะครับ
ค่ะ
ถ้าอยู่ใกล้บ้านก็จะมีช่องทางก็คือหน่วยรับเรื่องร้องเรียนตามมาตรา 50 วงเล็บ 5 ที่ผมเรียกชื่อย่อๆตรงหน่วย 50 วงเล็บ 5 นะครับลองสอดสายสายตาดูนิดนึงครับว่ามีหน่วยนี้อยู่ใกล้ๆบ้านท่านหรือเปล่านะครับท่านก็จะมีส่วนร่วมในการเข้าไป ร่วมให้ความคิดเห็นได้หรือ ชัดเจนและง่ายที่สุดครับหน่วยบริการของรัฐทุกแห่งนะครับจะมีศูนย์ประสานงานนะครับทั้งในส่วนของผู้ให้บริการและก็ภาคประชาชนนะครับในชุมชนของท่านก็จะมีหน่วยบริการ ของศูนย์ประสานงานภาคประชาชนดูแลอยู่ท่านที่อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับการให้ข้อคิดเห็นในการระบบครับและในงานวันที่ 21 เมษายนนี้นะครับเราจะมีการจัดรับฟังความคิดเห็นนะครับที่โรงแรมรามาการ์เด้นถ้าท่านอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมการแสดงความคิดเห็นได้นะครับ โดยผ่านช่องทาง อย่างที่ผมเรียนให้ฟังทั้งหมดหรือ ถ้าเรามีโอกาสสื่อสารกันนะครับก็จะช่องทางของสื่อสารมวลชนนะครับก็สามารถเสนอมาได้อย่างเช่นคุณอมรคุณ
ค่ะ
ค่ะ
กนกวรรณก็SMS มาที่คลื่นความคิด 96.5 นะครับหรือ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ของทางสถานี ซึ่งผมเป็นแฟนประจำของ
ค่ะ
96.5 นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟังกันทั้งวันนะครับส่วนคุณไพศาลนี่ก็ฟัง จดจ่อทุกวันนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเราพยายามเปิดโอกาสให้มากที่สุดครับเพื่อสร้างระบบหลักประกันสุขภาพเป็นของประชาชนทุกคนครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะย้ำเตือนท่านผู้ฟังนะคะจนกว่าจะถึง 21 เมษายนว่ามีเปิดรับฟังประชาพิจารณ์ที่โรงแรมรามาการ์เด้นค่ะขอบพระคุณอาจารย์หมอรัฐพลมากเลยนะคะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับโอกาสหน้ายินดีนะครับที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะช่วงของมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพสปสช.ก็หมดเวลาค่ะคุณกนกวรรณและดิฉันอมรก็ขอลาคุณผู้ฟังด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ